คือเอาจริงตอนนั้นอะเบลอะถ่ายละคร2เรื่อง แล้วก็หนังเรื่องนี้อีก1เรื่องคือเบลแบบพยายามหาคิวให้ได้จริงๆเพราะเบลอะอยากเล่นแล้วแบบมีนักแสดงแบบแก๊งตอนแรกก็รู้แต่ว่ามีแก๊งนาคอมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วพอส่งทรีทเมนต์ส่งเรื่องย่อมาแบบไม่เล่นไม่ได้คำนี้เลยจริงๆนะแล้วนี่ก็คือเป็นเรื่องแรกที่เบลรับบทนำในภาพยนตร์ด้วยค่ะ
ตั้งรับกับมุกที่พี่ๆเขาส่งมายังไง
คือพี่ๆเขาซ้อมกันก่อน เห็นแบบนี้นะคะ คือเขาต้องซ้อมให้มันโบ๊ะบ้านึกออกไหมก็แบบเขาจะนั่งล้อมวงกันเลยนะคะ ถ้ายังไม่สนุกอ่ะ เปลี่ยน แก้บทเยอะมาก ระหว่างถ่ายหน้าเซตค่ะ
เราช่วยออกแบบมุกไหมคะ
ก็มีกราบสวัสดีเขียดผู้มีแกกอันนี้หนูคิด
ได้โปรโมทด้วยนะอันนี้
ใช่ใช่ แล้วฉากนี้ก็ตลกมากด้วยเอาจริงแบบสนุกทุกฉากเลยอ่ะฉากที่แบบเล็กๆน้อยๆอ่ะก็ยังสนุกเลยค่ะขำตัวเองทำอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยแบบโธเบลล่า
ลุ้นรายได้ไหมคะด้วยสถานการณ์อะไรอย่างเงี้ย
เบลไม่ได้คิดตรงนั้นเลยแค่แบบว่าโอ๊ยเต็มที่แล้วถ้าคนที่สะดวกมาดูในโรงอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบอยากให้สนับสนุนหนังไทยนะคะแล้วก็ ทำเต็มที่มากจริงๆ
บนบานไหมคะ
บน มีบนไหมคะ
ไปบนมาเล่นของ
ส่วนมากเขาบนกันนะ
ไม่มีค่ะไม่มีแบบจริงจังแต่ว่าคิดในใจ อธิษฐานในใจ
เดี๋ยวคืนนี้กลับไปสวดมนต์เลยนะ
แสดงว่าก็จะอธิษฐานในใจว่าถ้าถึง100 ล้านก็มีเตรียมแก้บนไว้
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแค่แบบขอเลย
เริ่มแล้ว
ขอเลยค่ะ